พี่บอกครับลิ๊กไม่ได้หน้าสดน,นะครับลิ๊กแต่งหน้ามาแต่ว่ามิ้นมินน้นน่ารักเออมิ้นน่ารักหนูบอกว่าพียย่อะไรกลุ่มนี้ยห,หล่อหลังจริงไม่ไมขอขอขอถ่ายหน้าหน้า,นาต,นตอนพูดว่าพี่ลหล่อหล่อจริงจริงหนุก็ได้นะเอาอีโมจิมาแปะเนี่รูปนี้มินคิดอะไรอยู่พี่กัน <'t S 2> ใช่มิ้นเหรอไม่ใช่มิ้นเองมมิ้น So far away ลัที่จชดนี้อะถเราต้องไปน้้า่างหนุ่มพ มาดินเนอร์ด้วยอ่ะวันนี้จะเลี้ยงอะไรคะเลี้ยงอย่างแค่สามอย่างดูสิคะพี่อเล็กเลี้ยงหนูมาทั้งทะเลเลยคือพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงคือเหมือนแบบแกมบังคับเนาะลงลงโซเชียลด้วยเสร็จแล้วก็มีความชิว ดีอ่ะโดยสิบรรยากาศดีมากแค่นีมันเอาปะ